ลองนึกภาพตามนะคะ เงินเก็บทั้งชีวิตหายไปใน สิบ นาที เสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน นี่ไม่ใช่พล็อตหนังระทึกขวัญนะคะ แต่มันคือฝันร้ายที่เกิดขึ้นจริงกับคนนับหมื่นเลย จากปลายสายของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ไม่ไกลจากชายแดนเราเลยค่ะ วันนี้เราจะมาขุดคุยกันให้ลึกถึงปรากฏการณ์ที่น่ากลัวมาก ๆ ที่เรียกว่า Cyber Slavery หรือทาสไซเบอร์
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทาสไซเบอร์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ จากการหลอกไปทำงานธรรมดาธรรมดา มันกลายเป็นการค้ามนุษย์ยุคใหม่ได้ยังไง แล้วมันลุกลามบานปลายจนกลายเป็นภัยความมั่นคง ที่ทำให้เกิดความตึงเครียดทางทหารระหว่างประเทศได้ยังไง ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งมากๆครับ ทั้งงานวิจัยเชิงลึกจากหน่วยงานของอินเดีย บทวิเคราะห์เรื่องสงครามรูปแบบใหม่ ไปจนถึงรายงานข่าวร้อนๆ เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็กฎหมายใหม่ที่เพิ่งประกาศใช้สดๆ ร้อนๆ เลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า คำว่าทาสไซเบอร์ ฟังแล้วมันดูน่ากลัวมาก มันคืออะไรกันแน่คะ
ถ้าจะให้อธิบายภาพง่ายๆนะครับ มันเหมือนเอาสองอย่างที่เลวร้ายที่สุดในยุคดิจิทัลมารวมกัน
ค่ะ
นั่นก็คือการค้ามนุษย์กับการฉ้อโกงออนไลน์ ในงานวิจัยที่เรามีเนี่ยเขาทำเป็นแผนภาพเวนหรือ Venn diagram ให้เห็นภาพชัดๆ เลยคือทาสไซเบอร์หรือ Cyber Slavery เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการบังคับให้ก่ออาชญากร Forced Criminality ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อยู่ในวงใหญ่อีกทีที่เรียกว่าการค้ามนุษย์หรือ human trafficking ครับ
พอเราได้ยินคำว่าค้ามนุษย์ ส่วนใหญ่จะนึกถึงภาพผู้หญิงหรือเด็กที่โดนหลอกไปทำงานบริการทางเพศใช่ไหมคะ
ครับ
แต่เคสนี้เหมือนจะคนละเรื่องกันเลย แล้วใครกันคะที่ตกเป็นเหยื่อของทาสไซเบอร์พวกนี้
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันพลิกความเข้าใจเดิมๆของเราไปหมดเลย โปรไฟล์ของเหยื่อกลุ่มใหม่นี้ ส่วนใหญ่เป็นชายหนุ่ม
อ๋อ เป็นผู้ชาย
ใช่ครับ มีการศึกษาดีด้วยนะ มีความรู้ด้านดิจิทัล ด้านคอมพิวเตอร์ แต่ว่ามาจากครอบครัวที่อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินหน่อย
โห กลายเป็นว่า ทักษะความรู้ที่ควรจะเป็นจุดแข็ง
ครับ
กลับกลายเป็นจุดอ่อนที่ดึงดูดอาชญากรให้เข้ามาหาตัวเองซะงั้น เหมือนคุณสมบัติที่ควรจะช่วยให้มีอนาคตที่ดี กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวเอง
ถูกต้องเลยครับ เพราะทักษะด้านดิจิทัลกับความสามารถทางภาษานี่แหละ คือสิ่งที่ขบวนการพวกนี้ต้องการตัว เพื่อเอาไปใช้หลอกลวงคนอื่นต่อนั่นเองครับ
พอจะมีกรณีศึกษาที่ทำให้เราเห็นภาพชัดๆไหมคะว่าสเกลของปัญหานี้มันใหญ่ขนาดไหน
มีครับ แล้วเป็นเคสที่ใหญ่และน่าตกใจมากจากอินเดีย งานวิจัยที่ทำร่วมกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของอินเดียให้ตัวเลขที่น่าขนลุกมาก เขาบอกว่าตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ถึงพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มีชาวอินเดียจำนวนมากถึง สองหมื่ เก้าพันสี่ร้อยหกสิบหก คน ที่เดินทางไปประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างกัมพูชา เมียนมา ไทย เวียดนาม แล้วก็ไม่ได้เดินทางกลับมาอีกเลยหลังจากวีซ่าหมดอายุ
เดี๋ยวนะคะ สองหมื่นเก้าพัน เกือบ สามหมื่น คน
ครับ
นี่มันไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆ เลยนะคะ แล้วคนเกือบ สามหมื่น คนนี้หายไปไหนกันหมด
นั่นคือคำถามใหญ่เลยครับ ซึ่งข้อมูลชี้ว่าส่วนใหญ่มาจากรัฐปัญจาบ มหาราชตรา และทมิฬนาฑู และรูปแบบการหลอกลวงหรือ modus operandi ของขบวนการพวกนี้ก็มีแบบแผนที่ชัดเจนมาก คือเริ่มจากการโฆษณางานรายได้ดีในต่างประเทศ ผ่านโซเชียลมีเดียทั่วไปนี่แหละครับ
ก็เหมือนประกาศรับสมัครงานปกติเลยสิคะ แบบนี้ใครจะไปรู้ว่าเป็นกับดัก
ใช่ครับ พอเหยื่อหลงเชื่อ เดินทางมาถึงสนามบินปุ๊บ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือ โดนยึดพาสปอร์ตทันที
โห
จากนั้นก็ถูกพาตัวไปยังสถานที่ที่เรียกว่า compound ซึ่งมันก็คืออาคารหรือกลุ่มอาคารที่มีการคุ้มกันแน่นหนามาก เหมือนคุกดีๆ นี่เองครับ
แล้วพอไปอยู่ใน compound ที่ว่านั้น ชีวิตพวกเขาเป็นยังไงต่อคะ ต้องทำอะไรบ้าง
ถูกบังคับให้ทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ
อืม
แต่ที่เจ็บปวดคือ เป้าหมายที่ต้องโทรไปหลอกก็คือคนในประเทศตัวเอง
โห
เพราะมีความได้เปรียบเรื่องภาษาและวัฒนธรรม ส่วนสภาพการเป็นอยู่นี่โหดร้ายมาก ทำงานวันละ สิบเจ็ด ชั่วโมง
ถ้าทำไม่ได้ล่ะคะ ถ้าทำยอดหลอกลวงไม่ได้ตามเป้า
ก็จะถูกลงโทษสารพัดครับ ทั้งทุบตี ช็อตด้วยไฟฟ้า หรือขังเดี่ยวในห้องมืด ในงานวิจัยเขาถึงกับสรุปสิ่งที่เหยื่อต้องเจอออกมาเป็น กรอบการตกเป็นเหยื่อ ห้า ระดับเลยครับ
โห มีเป็นระดับเลยเหรอคะ มันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ระดับแรกสุดเลยคือการถูกหลอกลวงทางการเงิน คือโดนหลอกให้จ่ายค่าสมัครงานค่าดำเนินการแพงๆ ตั้งแต่อยู่ที่ประเทศตัวเองแล้ว
อ๋อ คือยังไม่ทันได้เริ่มงานก็เสียเงินก่อนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วพอเดินทางมาถึงก็เข้าสู่ระดับที่ สอง ทันที คือตกเป็นการค้ามนุษย์ ถูกยึดพาสปอร์ต กักขัง หนีไปไหนไม่ได้ จากนั้นก็เข้าสู่ระดับที่ สาม คือถูกบังคับให้ก่ออาชญากรรม กลายเป็นสแกมเมอร์ซะเอง
โห มันเหมือนตกนรกซ้อนกันหลายชั้นเลยนะคะ จากเป็นเหยื่อที่ถูกหลอกกลายมาเป็นผู้กระทำผิดโดยไม่เต็มใจ แล้วอีกสองระดับที่เหลือล่ะคะ
ระดับที่ สี่ คือต่อให้หนีออกมาได้ก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคทางสังคมและกฎหมาย ถูกสังคมตีตราว่าเป็นอาชญากร เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม
และที่เลวร้ายที่สุดคือระดับที่ ห้า ครับ คือกลายเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาเสียเอง เพราะร่องรอยทางดิจิตอลอย่างเช่น ไอ พี address ที่ใช้ในการก่อเหตุ มันชี้มาที่ตัวพวกเขานี่แหละ
โอ้โห ฟังแล้วมันบีบคั้นหัวใจมาก โดยเฉพาะระดับสุดท้ายที่เหยื่อกลายเป็นผู้ต้องหาเต็มตัว แต่มีอีกประเด็นที่ที่ฉันว่ามันซับซ้อนมาก คือเส้นแบ่งที่เลือนลางระหว่างเหยื่อกับผู้กระทำผิด ที่งานวิจัยพูดถึง
ใช่ครับ นี่คือความซับซ้อนของปัญหานี้เลย คือเมื่อเหยื่อบางคนถูกบีบคั้นมากๆ ทนสภาพไม่ไหว ก็อาจจะเลือกทางรอดด้วยการยอมกลายเป็นผู้จัดหาคนใหม่ หรือ recruiter เพื่อหาคนมาแทนตัวเอง หรือบางทีก็เพื่อรายได้ที่สูงขึ้น ซึ่งข้อมูลระบุว่าอาจจะได้สูงถึง พันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนเลย
อืม
มันทำให้เส้นแบ่งระหว่างการถูกบังคับ กับการเข้าร่วมโดยสมัครใจ มันพร่าเลือนไปหมด
พอฟังเรื่องเคสจากอินเดียแล้วก็น่ากลัวนะคะ มันทำให้ย้อนกลับมาคิดเลยว่า แล้วที่มันใกล้ตัวเรามากๆ อย่างชายแดนของเราเองล่ะคะ สถานการณ์มันไปถึงขั้นไหนแล้ว เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราเลยใช่ไหมคะ
ชิดตัวและรุนแรงมากครับ จากข้อมูลที่เรามี ระบุว่ารัฐบาลไทยตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นั่นคือการเมินอาเซียน แล้วหันไปเจรจาและกดดันกัมพูชาโดยตรง แบบตัวต่อตัวเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะ
ทำไมถึงต้องทำขนาดนั้นคะ แสดงว่าปัญหามันใหญ่เกินกว่าที่ตำรวจหรือช่องทางปกติจะจัดการได้แล้วใช่ไหมคะ ถึงต้องยกระดับเป็นเรื่องความมั่นคงระดับชาติแบบนี้
ถูกต้องครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าศูนย์หลอกลวงพวกนี้ไม่ใช่แก๊งอาชญากรเล็กๆ แต่เป็นอุตสาหกรรมอาชญากรรมขนาดมหึมา
อ๋อ
ที่มีผู้มีอิทธิพลทั้งในและนอกเครื่องแบบ คอยให้ความคุ้มครองอยู่เบื้องหลังทำให้การประสานงานผ่านช่องทางปกติ มันแทบจะไม่ได้ผลเลย ความตึงเครียดมันก็ค่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมีรายงานข่าวชิ้นหนึ่งจาก Stratford เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เอง ที่ทำให้ทุกคนช็อก
ข่าวอะไรคะ
รายงานระบุว่ากองทัพไทยยอมรับว่า มีการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในฝั่งกัมพูชา โดยระบุว่าเป้าหมายคือ compound ของแก๊งสแกมเมอร์ และคาสิโนผิดกฎหมายครับ
เดี๋ยวนะคะ โจมตีทางอากาศ นี่เรากำลังพูดถึงการใช้กำลังทหารข้ามพรมแดนเลยเหรอคะ นี่มันเรื่องใหญ่มากนะ แล้วมันส่งผลกระทบอะไรบ้างคะ มีการตอบโต้ทางการทูตหรือคนแถวนั้นเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ มันคือความขัดแย้งระดับนั้นเลย และที่ซับซ้อนไปกว่านั้นคือ รายงานชิ้นเดียวกันระบุว่า สถานที่ที่ถูกโจมตีเหล่านั้น ฝ่ายกัมพูชาใช้เป็นที่ตั้งทางทหารอยู่ด้วย
อ้าว
เช่น เป็นศูนย์บัญชาการโดรน และเป็นคลังอาวุธ ซึ่งสถานการณ์ที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนแบบนี้ มันเข้าข่ายแนวคิดที่เรียกว่า สงครามพันทางหรือ Hybrid Warfare ที่นักวิเคราะห์พูดถึงกันเยอะมาก
คำว่าสงครามพันทางนี่ ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ มันคืออะไรคะ
ในบทวิเคราะห์ของไทยที่เรามีเขาอธิบายว่ามันคือการผสมผสานยุทธวิธีหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกันครับ ทั้งวิธีตามแบบคือการใช้กำลังทหารโดยตรง กับวิธีนอกแบบ ซึ่งก็คือทุกอย่างที่ไม่ใช่การรบซึ่งซึ่งหน้า เช่น ปฏิบัติการข่าวสารหรือ ไอ โอ การใช้มาตรการกดดันทางเศรษฐกิจ การทูต หรือแม้กระทั่งการสนับสนุนกลุ่มอาชญากรรมให้ไปสร้างปัญหาในประเทศเป้าหมาย
อ๋อ เข้าใจแล้วก็คือไม่ได้รบกันตรงๆ ด้วยรถถังหรือเครื่องบิน แต่ใช้ทุกวิถีทางมาบ่อนทำลายเราจากข้างใน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปล่อยข่าวปลอม บีบเรื่องเศรษฐกิจ หรือในเคสนี้ก็คือใช้แก๊งอาชญากรรมมาสร้างความวุ่นวายในประเทศเรา เพื่อให้เราอ่อนแอลงจากข้างในแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือหัวใจของมันเลย เหมือนกรณีที่รัสเซียผนวกไครเมีย เขาไม่ได้ส่งทหารเข้าไปยึดดื้อๆ แต่ใช้หลายวิธีพร้อมกัน ทั้งส่งทหารไปกดดันที่ชายแดน ใช้ ไอ โอ ปลุกระดมคนเชื้อสายรัสเซียในไครเมีย และก็แอบสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธในพื้นที่ มันคือสงครามยุคใหม่ที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดมาก และอาจจะเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเราอยู่ตอนนี้
น่ากลัวมากค่ะ พอมีการปราบปรามหนักที่ชายแดนแบบนั้น พวกแก๊งพวกนี้ก็ต้องหาที่ใหม่ แล้วมันก็ทะลักเข้ามาในบ้านเราเต็มๆเลยสิคะ
แน่นอนครับ ก็เลยมีกรณีที่ตำรวจบุกจับแก๊งสแกมเมอร์ชาวจีน ที่หนีตายจากการปราบปรามในกัมพูชา แล้วแอบมาตั้ง war room กันในคอนโดหรูใจกลางกรุงเทพ ที่ซอยสุขุมวิท สิบหก นี่เอง และที่น่าตกใจจากการจับกลุ่มครั้งนี้ คือเทคนิคใหม่ๆ ที่พวกมันพัฒนาขึ้นมา
เทคนิคอะไรคะ
พวกมันใช้สิ่งที่เรียกว่า เอ ไอ หลอก เอ ไอ ครับ
หืม
คือมันโหดมาก คือมันเอารูปถ่ายหน้าตรงนิ่ง ๆ ของเหยื่อที่ไปหลอกมาได้ มาป้อนเข้าระบบ เอ ไอ เพื่อสร้างเป็นคลิปวิดีโอสั้น ๆ ที่ขยับได้ ให้ตัวละครในภาพหันหน้าซ้ายขวากระพริบตา อ้าปากได้เหมือนคนจริง ๆ
โห นี่มันเหมือนในหนังไซไฟเลยนะ คือใช้ เอ ไอ สร้างคนปลอมไปหลอก เอ ไอ ของธนาคารอีกที ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ มันทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรคะ
เพื่อเอาคลิปวิดีโอปลอม ๆ ที่สร้างขึ้นเนี่ย ไปใช้สแกนใบหน้า เพื่อหลอกระบบ เค วาย ซี หรือ Know Your Customer ของธนาคาร ซึ่งเป็นกระบวนการยืนยันตัวตน เวลาเปิดบัญชี หรือทำธุรกรรมออนไลน์ไงล่ะครับ
อ๋อ
มันอันตรายมาก เพราะมันหมายความว่ามิจฉาชีพสามารถใช้หน้าเราไปเปิดบัญชีม้า หรือทำธุรกรรมผิดกฎหมายได้ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย แล้วสุดท้ายผู้เสียหายก็จะกลายเป็นผู้ต้องหาได้ง่าย ๆ เลยครับ
โอ้โห มันไปไกลขนาดนี้แล้วจริง ๆ แล้วฝั่งเราล่ะคะ มีมาตรการอะไรมาตอบโต้เทคโนโลยีของพวกโจรพวกนี้บ้าง
มีครับ และเป็นการตอบโต้ทางกฎหมายที่เข้มข้นและรวดเร็วมาก คือการบังคับใช้พระราชกำหนดหรือพรกสองฉบับใหม่ ซึ่งมีผลบังคับใช้ไปเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้เอง
มีประเด็นไหนในกฎหมายใหม่นี้ที่คนทั่ว ๆ ไปอย่างเราๆควรรู้บ้างคะ
มีหลายเรื่องที่กระทบกับเราโดยตรงเลยครับ เรื่องแรกที่สำคัญมากๆ คือเรื่องการคืนเงินให้ผู้เสียหาย ตอนนี้ธนาคารสามารถอายัดบัญชีและคืนเงินให้เราได้เร็วขึ้น โดยไม่ต้องไปฟ้องแพ่งให้วุ่นวายยืดเยื้อเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อันนี้ดีเลยค่ะ เพราะเมื่อก่อนคนที่โดนหลอกกว่าจะได้เงินคืนคือแทบจะถอดใจไปเลย
ใช่ครับ ต่อมาคือเรื่องความรับผิดชอบร่วม คือตอนนี้ธนาคารและค่ายมือถือต้องร่วมรับผิดชอบความเสียหายด้วย หากพบว่าละเลยมาตรการป้องกัน จะมาปัดสวะเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
เหมือนการบังคับให้ทุกฝ่ายต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตามากขึ้น ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นภาระของผู้เสียหายอย่างเดียว
ถูกต้องครับ แล้วก็มีการจัดการกับต้นตอของปัญหาอย่างบัญชีม้ากับซิมผีอย่างจริงจังมาก มีการเพิ่มโทษหนักสำหรับคนรับจ้างเปิดบัญชีม้า คือจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สามแสน บาท แล้วก็เพิ่มโทษคนขายซิมเถื่อนให้มิจฉาชีพด้วย และสุดท้ายที่สำคัญคือ เพิ่มอำนาจให้กลตกับกระทรวงดีอีสามารถสั่งปิดกั้นแพลตฟอร์มสินทรัพย์ดิจิทัลเถื่อนๆจากต่างประเทศที่เปิดให้บริการคนไทยได้ทันที
ถือเป็นการยกระดับการป้องกันครั้งใหญ่เลยนะคะ ตัดท่อน้ำเลี้ยงหลักของพวกมันเลย สรุปแล้ววันนี้เราได้เห็นการเดินทางของปัญหาที่น่าทึ่งมาก จากแค่การหลอกคนไปทำงานกลายเป็นทาสยุคใหม่ จากอาชญากรรมข้ามชาติธรรมดาธรรมดา กลายเป็นภัยความมั่นคงที่จุดชนวนความขัดแย้งทางทหาร แล้วก็วิวัฒนาการไปสู่สงครามพันทางที่ซับซ้อน
ถูกต้องครับ แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่ามาตรการภาครัฐจะเข้มแข็งแค่ไหน กรอบป้องกันที่ดีที่สุดก็ยังคงเป็นตัวเราเองอยู่ดีครับ ประชาชนทุกคนต้องตระหนักและสร้างสังคมที่ไม่ไว้วางใจอะไรง่าย ๆ ในโลกออนไลน์ เพราะตอนนี้ต้องยอมรับว่าสงครามไซเบอร์มันได้มาถึงหน้าประตูบ้านของทุกคนแล้วจริง ๆ
ค่ะ แต่ในขณะที่เรากำลังไล่ตามเกมของวันนี้ศัตรูเองก็กำลังคิดเกมของวันพรุ่งนี้อยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ และนี่คือสิ่งที่เราต้องทิ้งท้ายคิดกันต่อ ลองนึกภาพตามนะครับ วันที่มิจฉาชีพไม่ได้แค่โทรมาหลอกด้วยเสียงแปลกๆ แต่ใช้เทคโนโลยี Deepfake สร้างวิดีโอคอลปลอมเป็นหน้าคนในครอบครัวของเรากำลังร้องไห้ขอความช่วยเหลือ หรือใช้ เอ ไอ Voice Cloning เลียนเสียงเจ้านายเราได้เป๊ะๆ โทรมาสั่งให้โอนเงินด่วน ทุกอย่างมันจะแนบเนียนจนเราแทบแยกไม่ออก
ฟังแล้วน่ากลัวจริง ๆ ค่ะ มันคือสถานการณ์ที่ความไว้ใจเราจะถูกใช้เป็นอาวุธทำร้ายตัวเอง อย่างสมบูรณ์แบบ คำถามสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ ก็คือ ในขณะที่เรากำลังสร้างกำแพงเพื่อป้องกันโจรของวันนี้ เราเตรียมพร้อมสำหรับสนามรบแห่งอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ แล้วหรือยังคะ